แน่ สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่ ไม่ค่อยได้ทำมาก่อนนะครับแต่จริงๆก็ไม่ควรทำนะถ้าไม่จำเป็น วันนี้น้ำประปาไม่ไหลครับ หิวน้ำมากเลย จะมาพิสูจน์ซิว่าน้ำในบ่อปลาเนี่ย กรองกินได้ไหมด้วยเครื่องกรองน้ำดื่ม eSpring นะครับนี่บ่อปลานี่ปั๊มน้ำเตรียมมาพร้อม ปั๊มน้ำทำงาน น้ำในบ่อปลาอุ้ยใสดีนี่หว่าโอ้บ่อปลาเราสุดยอด น้ำยังไม่กรองนะครับนี่ ก็ไปประมาณหนึ่งนะมีขุ่นๆเขียวๆนิดหน่อยนะครับ กรองเลยดีกว่า ไหลเข้าเครื่องไปแล้ว กำลังทำงาน โอ้เป็นวาสนาของเราวันนี้ ได้ดื่มน้ำจากบ่อปลา จะได้เนี่ย พูดไปเล่นไปหิวน้ำจริง กลับมาถึงบ้านกะจะกินน้ำ ไม่มีน้ำครับประปาไม่ไหล เอ๊ะตอนต้นคลิปเราบอกว่าประปาไม่ไหลหรือไฟดับนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าน้ำประปาไม่ไหล ต้องมาใส่แย่งน้ำปลาบ่อปลาดู ออกมาแล้วโห ใส่ทิ้งเลยครับนี่ เห็นไหมจริงๆโอ้โหบ่อปลาเราสุดยอดเลยอะระบบกรองบ่อปลาก็ใสนะแต่ก็ยังเห็นอยู่ว่ามีความแตกต่าง เดี๋ยวผิดแก้วนะครับอันนี้แก้วดื่มได้นะอันนี้กรองแล้วนะครับ อันนี้ของบ่อปลา ให้เห็นน้องปลาหน่อย นี่น้ำจากบ่อปลา ของไว้เครื่องกรองน้ำอีสปริงช่วยชีวิตเราไว้ น้ำประปาไม่มีก็ อาศัยบ่อปลาไปก่อน แต่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเครื่องกรองน้ำอีสปริงออกแบบมาให้ ใช้กับ น้ำประปานะครับ ถ้าเกิดเรากรองน้ำที่มันสกปรกมากๆเนี่ยก็ไส้กรองมันจะตันเร็วเขาเคลมไว้ที่ 5,000 ลิตรต่อการเปลี่ยนไส้กรอง1ครั้งมันก็อาจจะไม่ถึงไงเพราะว่าเราเอาไปกรองน้ำที่มันมีความสกปรกมากไปแต่มันกรองได้แน่นอนเนี่ยกรองน้ำบ่อปลากินให้ดูเลย เฮ้ยแก้วไหนวะ โอเคใช่ <laughs> ผิดแก้วมาแล้วแย่เลย เครื่องกรองน้ำอีสปริงนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับกุมภาพันธ์นี้มีโปรโมชั่นนะครับติดตามต่อไปนะครับ